สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผมมาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าทุกท่านนะครับคิวงานเดือนกรกฎาคมมาแล้วครับพี่น้องนะครับ เอาหลายคนหลายท่านก็สอบถามเข้ามานะครับว่าคิวงานเดือนมกราเนี่ยเป็นจั่งใดแน่ซั่นพี่น้องนะครับ โอ้ยหนุ่มอ๋องตอบได้คำเดียวคือว่า ขอบตาดำอีกแล้วครับพี่น้องนะครับเอาเวลาใดนอนครับทุกท่านครับ เดือนมกราคมนี่มีสามสิบเอ็ดวันครับพี่น้องเต็มทั้งสามสิบเอ็ดวันเลยครับเอาเริ่มวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งปีใหม่ครับพี่น้อง อ่าหนึ่งมกราคมนะครับไปที่จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องโตเกียวมิวสิกโปรเจกต์หนึ่งสองนะครับ อ่าแล้วก็วันที่สองครับไปที่บุรีรัมย์ครับอำเภอนางรองครับ เป็นงานฉลองอุโบสถครับพี่น้องนะครับวัดศรีรัตนารามนะครับอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ส่วนวันที่สามนะครับไปที่บ้านไผ่ขอนแก่นครับทุกท่านครับ วันที่สี่ไลฟ์สดสตรีมมิ่งขายสินค้าครับพี่น้อง วันที่ห้า อ่า มกราคมนะครับพิธีขึ้นเสาเอกเสาโทนะครับค่ายโตเกียวมิวสิกอาณาจักรใหม่ครับทุกท่านครับ คืออยู่ขอนแก่นครับผู้ใดอ่าอยู่ใกล้นั้นก็ไปอ่าร่วมนะครับ ขึ้นเสาเอกเสาโทของอาณาจักรโตเกียวมิวสิกได้เด้อครับพี่น้องนะครับวันที่ห้ามกราคมนะครับส่วนวันที่หกครับไปที่นครพนมครับพี่น้องนะครับ อ่ามหาวิทยาลัยอาชีวะ นาแกนะครับวันที่เจ็ดนะครับก็ไปที่มหาวิทยาลัยศรีสงครามนะครับนครพนมคือกันครับวันที่แปดนะครับไปที่อุดรครับพี่น้องวังสามหมอครับส่วนวันที่เก้านะครับ ไปที่บึงกาฬครับ โตเกียวมิวสิกโปรเจกต์หนึ่งสองครับ วันที่สิบนะครับไปที่ขอนแก่นครับอำเภอกระนวนครับวันที่สิบเอ็ดนะครับไปที่ท่าบ่อหนองคายนะครับทุกท่านอำเภอท่าบ่อครับ วันที่สิบสองนะครับไปที่ระยองครับทุกท่านครับ อยู่โรบินสันระยองนะครับทุกท่านครับแล้วก็วันที่ อ่าสิบสามนะครับไลฟ์สดโกดังปทุมธานีนะครับนาริตาแบนครับพี่น้องครับแล้วก็วันที่สิบสี่มกราคมสิบห้าแล้วก็สิบหกครับไปที่เวียดนามครับโตเกียวอินเวียดนามนะครับไปเที่ยวครับพี่น้องนะครับแล้วก็มีการทำคอนเทนต์นะครับที่ประเทศเวียดนามนะครับส่วนวันที่สิบเจ็ดครับ อ่าไปที่จังหวัดสระบุรีนะครับงานกาชาดครับทุกท่าน วันที่สิบแปดนะครับ คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกเสรีการไฟฟ้านะครับแล้วก็วันที่สิบเก้านะครับเป็นงานเดี่ยวของน้องเจนนี่ซีโฟนะครับอำเภอเมืองศรีสะเกษครับ วันที่ยี่สิบคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก อำนาจเจริญอยู่อำเภอเมืองนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ด เป็นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกเช่นกันนะครับอยู่อำเภอโนนสะอาดอุดรธานีครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ไปที่อุบลราชธานีนะครับ ทุกท่านคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม นะครับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกเช่นเคยนะครับ ไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ครับพี่น้อง แดนเซอร์ค่ายโตเกียวมิวสิกไปแข่งเต้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ต้องรอชมกันว่าผู้ใดสิไปแน่ครับ ก็คือต่างไปเที่ยวพร้อมครับพี่น้อง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับป๊าด แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ กลับมานะครับ ไปที่จังหวัด อ่าบุรีรัมย์ครับอำเภอเมืองครับ เป็นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก อ่าโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์สองนะครับรวมกัน แล้วก็วันที่ สามสิบ ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับ เป็นงานพระพรหมนะครับ ทุกท่านครับ ส่วนวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ วันสุดท้ายของสิ้นเดือนนะครับ คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก นมัสการปิดทอง อ่าหลวงพ่อทองสุขครับพี่น้อง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีครับ ทุกคนครับ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้นั่นก็ไปให้กำลังใจได้ครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับป๊าดคิวงานเนี่ยมีทุกมื้อนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมครับพี่น้องนะครับคำถามก็คือว่า เอา เวลาที่ไหนนอนครับพี่น้องนะครับ โอ้ยพี่น้องนะครับ งานเยอะคือเก่าครับ เพราะว่าเดือนมกราเนี่ยเป็นเดือนที่ อ่าเริ่มต้นใหม่นะครับ แล้วก็เป็นเดือนของต้นปีพร้อมพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับทุกท่านครับ อันนี้คือเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ งานมีทุกมื้อครับ หลายคนหลายท่านก็เป็นห่วงนะครับว่าทำไมงานเยอะจังนะครับทำไม ไม่มีวันหยุดบ้างประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็เป็นห่วงสุขภาพร่างกายนะครับ พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับอ่าถามว่ามื้อหยุดมีบ่ก็มีครับพี่น้องนะคือไปเวียดนามไปเที่ยวแหละพี่น้องนะครับ แล้วก็ไปญี่ปุ่นนะครับ ทุกท่านครับคือไปสองประเทศนะครับ ในเดือนมกราคมนี้ครับ ทุกคนครับ นั่นแหละครับหนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่งครับ คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ